สวัสดีครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ก็มี ออกคลิปพวกการเงินการลงทุนบ้างนะครับแต่วันนี้ก็ เหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้จะขอมา คุยเรื่องการออมทองแล้วกันนะเป็นการออมทองแบบ ง่ายๆสะดวกนะเริ่มต้นที่150 บาทนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงแอป แม่ทองสุกนะครับนี่เลยซ้ายมือเดี๋ยวผมจะเข้าไป นะ โอเคก็จะมีนะถ้าเพื่อนๆยังไม่มียังไม่เคย เข้าใช้ก็เข้าสมัครใช้งานนะครับส่วนผม สมัครไว้แล้วนะก็จะเข้ามุมซ้ายมือครับแล้วก็เข้าไปที่เข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นเขาจะให้กดเบอร์มือถือกับรหัสผ่านนะ หรือนะก็เหมือนเดิมใครจะสร้างก็สร้างนะข้างล่าง แป๊บนึง เพื่อนๆครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นหน้า หลักเขานะเรียกว่าหน้าแดชบอร์ดนะหน้าแรกเขาเลยนะ หน้าแรกก็จะบอกนะมั่งนะจะบอกว่าเรามีทองคำอยู่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็อย่างถ้า เฉลี่ยมาเป็นกรัมก็คือมีประมาณ 3.8765 กรัมเนี่ยนะ หรือว่าเป็นบาททองก็ 0.2543 บาททองนะหรือประมาณสลึงหนึ่ง แล้วเขาก็จะ เอเวอเรจให้เราด้วยว่า ราคาเฉลี่ยที่เราซื้อเนี่ยประมาณเท่าไหร่ตั้งแต่เราซื้อมาเนี่ยเราสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยเฉลี่ยราคาเฉลี่ยเราเนี่ยที่เท่าไหร่นะ ผมว่า 31,000 กว่าบาทนะเฉลี่ยออกมา โอเคตรงนี้ส่วนถ้าเราจะซื้อได้ตรงไหนก็นะเพื่อนๆก็เห็นแล้ว ก่อนจะไปหน้านั้นแป๊บนึง ราคานะราคาทองสมาคมก็บอกอยู่แล้ว นี่ก็เป็นธุรกรรมนะ อย่างส่วนตัวผมเคยจองรับทองไปเนี่ยนะ ผ่านทางจัดส่งทางไปรษณีย์เนี่ยก็สลึงหนึ่งก็จะประมาณ 3.811 กรัมนะซึ่งวันนี้ดูจากข้างบนแล้วพอนะก็อาจจะทำการทดสอบให้เพื่อนดูว่า จองรับทองเนี่ยกดตรงไหนนะ ครับ เดี๋ยวเรามาลองเข้าไปซื้อกันเลยเพราะว่าปกติผมก็จะซื้อทุกเดือนอยู่แล้วเดือนละ1กรัมนะ ใน1ปีเนี่ยมี12เดือนก็จะซื้อ12กรัมแล้วก็อาจจะเติมอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะให้เป็นบาทหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละถอนออกมาแค่ ทีละสลึงนี่แหละนะ แต่รอไม่ได้อยากเห็นของมั่ง <laughs> ประมาณนั้นแต่ได้จริงอ่ะเดี๋ยว ก็คือเรา DCA นะเพื่อนๆก็เหมือน DCA ซื้อเป็นประจำทุกเดือนนะอาจจะ25แหละแต่วันนี้ก็ล่วงมา30ละเพราะว่าผมว่างก็ว่าจะทำคลิปพอดีนะทั้งคลิปซื้อนะแล้วก็คลิป ที่เรา ไอ้นี่เลยกันที่เราสั่งทองอะไรแล้วกันนะอันนี้ขอคลิปซื้อก่อนปึ้ง นะจะซื้อปุ๊บ เขาก็จะให้ดูว่าจะซื้อกี่บาททองอ่ะ บาทหนึ่งเนี่ย32,000นะฮะซื้อกี่บาททอง ซื้อกี่กรัม หรือว่าซื้อเป็นจำนวนเงินกี่บาท นะ จะเห็นอยู่ว่าเป็นขั้นต่ำ150 บาทนะเพื่อนๆสามารถซื้อได้ แต่วันนี้ผมจะมาทดสอบให้ซื้อ1กรัม ผมก็จะใส่เลข1กรัมลงไป เพื่อนๆ ก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าเขาจะคำนวณมาเลยว่า1กรัมเนี่ยมันเป็น 2,111 บาท นะ เนี่ยทีนี้เราก็กดนะวันนี้ผมซื้อ1กรัมนะแล้วก็กดดำเนินรายการต่อ ทีนี้เขาก็จะลิงก์ไปให้เรา ว่าคุณจะจ่ายช่องทางทางด้านไหนฮะแต่ที่สะดวกผมก็คือผมจ่ายผ่าน SCB นะหรือไม่ก็ K Plus นะผม SCB แล้วกันวันนี้ เขาจะถามว่าเอ๊ะจะทำรายการต่อหรือเปล่านะเราก็กดดำเนินรายการต่อไป จากนั้นนะเพื่อนๆนะเขาก็จะให้ใส่รหัสพินนะ เพื่อนๆพอใส่รหัสพินเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเข้ามาเลยว่าเนี่ยว่าแม่ทองสุกนะสาขาอะไรประเภทสินค้านะ เลขที่อ้างอิงจำนวนเงิน212 บาทนะบันทึกช่วยจำเพื่อนๆอาจจะใส่ก็ได้ว่าซื้อทองซื้ออะไรก็เขียนไปนะแล้วก็กดเลยตรวจสอบข้อมูลตึ้ง โอเคนะเพื่อนๆก็ยืนยันไป นะ แค่นี้เพื่อนๆก็สำเร็จแล้วนะทีนี้เราก็ลองไปดูใน หน้าแอปตะกี้นะ ว่าเป็นไง เขาก็จะขึ้นเลยนะว่า ชื่อลูกค้าอะไรซื้ออะไรนะ1กรัมนะจ่ายผ่าน SCB สำเร็จแล้วนะ เขาก็จะขึ้นเลย เมื่อกี้เรามี 3.8765 นะเพื่อนนะเนี่ย เขาจะขึ้นมาแล้ว ว่าเป็น 4.8765 นะก็แปลว่าทองเข้าแล้ว ก็เนี่ยเป็นการทดสอบเพื่อนๆดูว่าซื้อ1กรัมนะ ซื้อ1กรัมแล้วซื้อสำเร็จ นะโอเค ต่อมาผมอาจจะพอเราซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนี้อย่างที่บอกเพื่อนๆเนี่ยมันจะเข้าในนี้ ขึ้นเป็นประวัติให้เรานะซื้อทุกเดือนเห็นไหมเดือนละ1กรัม1กรัม1กรัม โอเค วันนี้ผมก็อาจจะมาบอกวิธีวันนี้ผมก็จะถอนด้วย นะเข้าซ้ายมือแล้ว เราก็เข้าว่าจองรับทอง เพื่อนๆก็จะเห็นหัวข้อนะว่าจะมีที่รับที่สาขาหรือว่าบริการจัดส่งนะ ผมจะพูดแค่ว่าถ้ารับที่สาขาเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะดูนี่นะว่าที่ไหนเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัลเวสเกตนะเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยสาขาอื่นเวลาเท่าไหร่นะ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเหมือนกันนะว่าจะมีทองแท่งรูปพรรณอ่ะเดี๋ยวผมจะตัวอย่างเลยกันนะก็ผมเลือกที่บริการจัดส่ง นะ เพื่อนจะเอาเป็นทองแท่งหรือทองรูปพรรณก็ได้สมมติทองรูปพรรณเพื่อนก็จะดูว่ามีเท่าไหร่1กรัม ก็จะให้ดูปลด แล้วก็จะให้เข้าปลดเลือกตะกี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีอะไรบ้าง หรือว่า1สลึงนะ เพื่อนๆลองดูนะ ก็จะประมาณนี้ครับนะบริการจัดส่งนะแต่ผม เป็นทองคำแท่งแล้วกันนะ ปึ้ง ผมจะเลือกน้ำหนัก1สลึง นะผมจะเลือก1สลึงนะ เลือกลาย นะไม่ต้องเลือกครับ <laughs> ลายเดียว นะแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าอาจจะมีค่าฟรีนะค่าฟรีต่อชิ้นเนี่ยนะน้ำหนัก1กรัมก็1สลึงก็ 3.811 กรัมอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะก็กดนี่เลยเลือกสินค้าปึ้ง เขาจะเข้าแล้ว ทีนี้เพื่อนๆก็จะต้องเลือกสถานที่จัดส่งนะอันนี้เดี๋ยวผมขอกรอกแล้วก็เดี๋ยวปิดไปก่อนนะเดี๋ยวผมกรอกแป๊บนึง เสร็จแล้วเขาก็จะให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับเลือกว่า จะเลือกช่องทางการชำระเงินแบบไหนนะครับก็ผมก็จะกดเข้าไปนะ SCB เหมือนเดิม เขาจะถาม confirm แหละว่า257 บาทนะก็อาจจะมีค่าบล็อกค่าส่งอะไรเงี้ยนะ ไป ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนนะก็จะมาขึ้นดู สาขาอะไรเงี้ย257 บาทก็ จ่ายไป แล้วก็เดี๋ยว confirm เรียบร้อย เขาก็จะขึ้นข้อความแล้วว่าเรา confirm นะจะ ให้ส่งทางไปรษณีย์นะกับหน้าร้านค้าเหมือนเดิม นี่นะ เขาก็จะบอกนะเพื่อนๆรายละเอียดนะว่า โอเค ใบจองเลขที่นี้นะอะไรก็ว่าไป บริษัทอะไรนะ ค่าบล็อก150นะแต่ค่าส่ง107 บาทก็ใช้ได้อยู่นะอ่ะก็ประมาณนี้นะ ขอกลับหน้าหลักแป๊บนึง นะเพื่อนๆนะพอกลับมาหน้าหลักแล้วก็นะก็จะเหลือทองประมาณ1 กรัมกว่าๆนั่นเอง นะก็นี่ก็เป็นนะตัวอย่างแล้วกันนะก็วันนี้ก็ ทำให้เพื่อนดูทั้ง2วิธีแล้วว่าวิธีการ1วิธีการซื้อยังไงนะ confirm ยังไง แล้วก็วิธีการที่ผม สั่งให้ทองเนี่ยมาส่งทางไปรษณีย์เพราะก่อนนั้นเนี่ยเคยให้มาส่งแล้ว1 สลึงเหมือนกันนะเป็นแท่ง ก็เดี๋ยววันไหนที่ทองมาก็จะมา แกะดูแล้วกันนะว่ามายังไงได้จริงเขามาส่งแบบไหนนะห่ออะไรมาอะไรเงี้ยนะก็ ง่ายๆสบายๆนะครับนะ ยังไงก็ให้เพื่อนนะครับก็ค่อยๆสะสมไปนะเหมือนตัวผมเหมือนกันก็เพิ่งเริ่มสะสมนะก็ลงทุนอย่างนะมีความสุขแล้วกันนะ อย่างนี้ผมก็ขอตัวก่อนแล้วนะครับไปบาย